เพื่องานรวม สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกล ไม่ไกล ว่าไปเถิดนาพวกเรา ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ กลับจากไปร่วมงาน กิจกรรมสัมพันธ์นักศึกษาครั้งที่2นะครับที่ สาขา 18 วัดเขาเต่าหัวหินมา นักศึกษาครูสมาธิที่เรียนจบเล่มที่2จะขึ้นเล่มที่3จะมีกิจกรรมสัมพันธ์เพื่อเชื่อมความ สมัครสมานสามัคคีต่อกัน ผมมาอยู่ที่คาซาวิโกวิลล่า2นะครับซึ่งวันนี้มีการปฏิบัติธรรม โดยมีท่านพระมหาสมปองมุทิโต นะครับ ท่านเป็นพระอาจารย์ผู้สอนบาลีใหญ่แล้วก็พระไตรปิฎก ท่านได้เมตตามาแสดงธรรมที่นี่ให้กับพวกเราทีมงาน ถ่ายทอดสด ซึ่งจะมี ไลฟ์สดในคืนนี้ด้วยในช่องวัดวิหารธรรมใช่ไหมฮะ ครับวัดวิหารธรรม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในด้วยกันครับ วิลล่านี้จะแยกเป็นสองส่วน ด้านซ้ายมือคือ อ่านว่าอะไรเนาะเนี่ยแอคคัวริโกวิลล่า1แล้วก็คาซา ริก้าวิลล่า2ทางนี้ครับ ด้านหน้าป้ายนะครับ คาซาริก้าบีชฟรอนต์วิลล่าหัวหิน ด้านในนี้ที่เห็นนี้จะเป็นห้อง คาราโอเกะนะครับห้องบิลเลียด ตอนนี้จะแปลงมาเป็นห้อง ปฏิบัติธรรม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว นี่มีพนักงานเจ้าหน้าที่อยู่นี่ บรรยากาศที่อยู่ในห้องเตรียมตัว สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์คิมมาแล้ว ทางนี้ก็ ทานพิซซ่ากันก่อน
ไปชมห้องมาแล้วชอบอาจารย์อ่ะห้องอาจารย์
นี่คือคณะผู้ปฏิบัติธรรมที่ติดตามมากับท่านพระมหาสมปองนะครับ นี่ ส่วนทางนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่หัวหินนี่ จัดโครงการนี้นะครับมาแล้วมาถึงแล้ว นี่เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับก่อนที่เราจะร่วมกันฟังธรรม การได้ฟังธรรมตามกาลถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งในบุญกริยาวัตถุ10เป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในภาคทฤษฎีให้มากยิ่งขึ้น
502บวชปี 2522 46 พรรษาครบ46 พรรษา อายุ 66 แก่
วันนี้พระอาจารย์ได้อธิบายถึง โพชฌังคสูตรและมหาสติปัฏฐานสูตรให้พวกเราได้เข้าใจตรงตามเนื้อความในพระไตรปิฎก เพื่อที่จะได้นำมาประพฤติปฏิบัติ ในหลักสูตรครูสมาธิ ตามที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรได้สอนต่อไปครับ